สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกด Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ หัวข้อ random ของเราในวันนี้นะคะ เขาอยากบอกคุณว่าอะไรในตอนนี้นะคะ วันนี้เราจะมาถามไพ่กันนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ว่าช่วงนี้คุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ขอดูสัก5ใบนะ8ดาบนะคะ Page of Cups นะคะ Two of Wands นะคะ Nine of Coins นะคะ King of Cups นะคะสำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะธาตุราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวคุณมีชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ คุณเป็นคนที่ใจดีนะคะ เป็นคนนิ่งๆ แต่ว่าเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ เข้าอกเข้าใจคนอื่นเสมอเลยนะคะ บางทีนะคะ การที่เข้าใจคนอื่นมากเกินไป อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจคุณเท่าไหร่นักนะคะ มีความรู้สึกที่รู้สึกคิดน้อยใจอยู่ลึกๆนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ช่วงนี้คุณอ่อนไหวมากๆนะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ คือ มีความอ่อนไหว มีความรู้สึกที่อ่อนไหวก็จริง แต่เข้มแข็งมากๆ คิดมาก แต่ก็ยังมีสติอยู่นะคะ ใจมีความหวัง มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ หรือว่ามีบางอย่างที่ทำให้หัวใจของคุณอะพองโตในช่วงนี้นะคะ รู้สึก มีความรู้สึกคิดมาก แต่ก็รู้สึกดีในเวลาเดียวกันนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ มีความกังวลแล้วก็ความ คิดมากค่อนข้างเยอะนะคะ คุณกำลังมองอนาคตแล้วก็วางแผนทางเลือก หรือว่าคิดจะขยับ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเต็มที่เท่าไหร่นักในตอนนี้นะ แต่มีการคิดวางแผนไว้แต่ยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ พลังงานหลักๆของคุณนะคะ คือคุณเป็นคนที่ ดวงชีวิตดีมากๆเลยนะ ตามที่ไพ่สื่อในช่วงนี้นะคะ มีความมั่นคงในเรื่องของชีวิตนะ มีความมั่นคงพึ่งพาตัวเองได้นะคะ มีงานที่มั่นคงหรือว่ามีความรู้สึกนึกคิดที่ค่อนข้างมั่นคง พลังงานหลักๆของคุณเลยนะ มีความพอใจภูมิใจในสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย King of Cups นะคะ สื่อถึงว่าถึงแม้ว่าคุณจะคิดมาก ไม่ว่าจะคิดมากแค่ไหนก็ตาม แต่คุณก็ยังคุมอารมณ์ได้ดีมากๆนะคะ เข้าอกเข้าใจสถานการณ์ แล้วก็ความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ผู้อื่นได้ดีมากๆนั่นเองนะคะ คุณจะผ่านไปได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะคะ ก็เป็นพลังงานแล้วก็ energy ของคุณนะคะ เดี๋ยวเราเข้าคำถามกันเลยนะคะ เขาอยากบอกอะไรตอนนี้นะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ 10 ใบนะคะ Two of Cups นะคะเขาก็รักคุณนะคะเนี่ยสองถ้วยขึ้นใบแรกเลยนะ หลักๆในใจลึกๆของเขานะเขารู้สึกรักคุณ ผูกพันกับคุณนะคะ คุณสองคนมีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ ขึ้นสองถ้วยใบแรกนะคะขอ10ใบ The Moon นะคะ มีความคิดถึง มีการขัดแย้งหรือไม่ยอมกันอยู่นะคะ แต่ก็มีความรู้สึกรักคุณนะคะ ขอ10ใบนะคะ สำหรับธาตุราศีของเขาคนนี้นะคะ มีชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ตัวเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่รักใครรักจริงมาก ๆเลยนะคะ เป็นคนฟอร์มเยอะ เป็นคนอีโก้ แต่เป็นคนที่จริงใจมากๆนะคะ คือเป็นคนปากแข็งอีโก้นิดๆ ไม่ชอบเสียหน้ามากๆเลยนะคะ คิดมากแล้วก็ระวังตัวสูงมากๆ เป็นคนที่จริงใจคนหนึ่งเลย แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะเหมือนอาจจะดูเหมือนไม่แคร์นะคะ เหมือนไม่แคร์เหมือนไม่สนแต่จริงๆอ่ะสนใจมากๆเลยนะ เวลาจะทำอะไรตัวเขาคนนี้จะรอจังหวะนะคะ จะไม่ใช่คนที่ทำอะไรบุ่มบามนะคะ บางทีเหมือนไม่สนเหมือนไม่แคร์ที่จริงแล้วคือสนมากๆเลยนะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ยังไม่ได้คบกันแบบจริงจัง แต่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังมีกันและกันอยู่เหมือนดูดูใจกันอยู่คุยคุยกันอยู่ เพราะว่านะคะตามหน้าไพ่ที่ไพ่สื่อนะคะ ก็คือมันเป็นเพราะว่าจังหวะชีวิตของคุณและเขาเนี่ยมันยังไม่นิ่งพอสำหรับสถานการณ์ที่ชัดเจนในตอนนี้นะคะ เหมือนต่างฝ่ายต่างมีสิ่งที่ต้องทำหรือว่ามีสิ่งที่ต้องโฟกัสของตัวเองอยู่นะคะ ในบางคู่บางกรณีนะคะอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศอยู่ไกลกันนะคะ อยู่คนละ time zone เวลานะคะ มีระยะทางในความสัมพันธ์นะคะ มีระยะห่างระยะทางทางไกลนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ยังไม่ได้ลงตัวก็เลยยังอยู่ในสถานะที่ชัดเจนไม่ได้ตอนนี้นะคะสองถ้วยนะเหมือนที่บอกค่ะ คุณและเขาเนี่ยมีความรู้สึกดีๆให้กันนะรักกันใจตรงกัน ใจเชื่อมโยงกันและกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความไม่ชัดเจนอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะพัฒนาไปไกลมากๆนะคะ ไปไกลกว่าเดิมด้วยนะคะ คุณและเขานะคะมีความรู้สึกที่รักกันแบบตรงกันแบบที่เข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะคะสองถ้วยนะเป็นความผูกพันที่อยู่ในใจเขาเสมอนะคะ ตามหน้าไพ่นะตัวคุณนะอยู่ในใจเขาเสมอความสัมพันธ์นี้ก็สำคัญในใจของเขาด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่ค่อยได้พูดออกมานะคะเพราะด้วยลักษณะนิสัยของเขานะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดตามที่ใจคิดนะคือใจเขารู้สึกรักนะคะแต่เขาปากแข็งนะคะ มีความไม่ยอมเสียหน้านะคะ แต่ก็เป็นคนจริงใจเป็นคนที่คบได้คนหนึ่งเลยนะคะเขาไม่ได้หายไปไหนเขาเคยเจ็บเคยคิดมากนะคะ หรือว่าอาจจะเคยงงๆในความสัมพันธ์ มีความสับสนอยู่ในใจนะคะ แต่ก็มีความรู้สึกรักคุณคิดถึงคุณนะคะ เวลาตกกลางคืนนะคะ คนคนนี้เนี่ยจะมีการครุ่นคิดในเรื่องของคุณ หรือว่าเวลาที่อยู่ในช่วงเงียบๆนะคะเขาจะค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณ บ่อยมากๆเลยนะคะ มันมีความรู้สึกคิดถึงด้วย แล้วก็มีความรู้สึกไม่มั่นใจอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ความรู้สึกที่มีให้คุณเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะคะ ถึงจะเป็นคนที่ฟอร์มจัด แต่ก็เป็นคนที่รักจริง แล้วก็รู้สึกให้คุณจริง ๆ นั่นเองนะคะ The Star นะคะ ตัวเขาคนนี้เนี่ยเขายังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ มีความคิดถึงคุณนะคะ ตอนที่อยู่เงียบๆนะเขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆ แต่ว่าไม่ได้บอกนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่คือ The Star กับ The Moon เนี่ยมันอยู่ตรงกันเลยนะ เหมือนที่บอกค่ะคิดถึงเวลาอยู่คนเดียวเวลาอยู่เงียบๆมีความสับสนปนปนความคิดถึงความไม่มั่นใจอยู่ แต่ลึกๆก็ยังมีความหวังกับคุณ มีความหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ถึงแม้จะอีโก้แต่ลึกๆใจของเขานะก็อยากเป็นคนที่คุณนะภูมิใจนะ อยากเป็นคนที่อยู่ในสายตาของคุณตลอด คือเหมือนเวลาเขาทำอะไรเขาก็อยากให้คุณรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเขานะคะ เขาอยากเป็นคนที่ดีพอสำหรับคุณนะคะ แล้วก็เขาอยากพิสูจน์ตัวเองนะ อยากเอาชนะใจคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ จังหวะชีวิตหรือว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ คนนี้นะคะเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ แล้วก็เข้าสังคมเก่งมากๆ เป็นคนที่ friendly มีเสน่ห์นะ แต่เขาเป็นคนไม่ได้เปิดใจง่ายนะ ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่เข้าสังคมเก่ง มีคนเข้าหาดูเหมือนไม่ได้ขาดความรักเลยนะ เพราะว่าตัวเขานะเป็นคนที่มีเสน่ห์โดยธรรมชาตินะคะ โดยลักษณะหน้างานของเขาหรือว่าบุคลิกของเขานะเขามีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมาก ๆ เลยนะ อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงของเขานะ เป็นคนที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ คนคนนี้เนี่ยมีคนเข้าหาเขาตลอดแต่เขาไม่ได้เป็นคนที่เปิดใจให้ใครเข้ามาในชีวิตหรือว่าในใจเขานะง่าย ๆเลย คือเหมือนอาจจะคุยได้นะ คุยได้แต่เขาก็จะมีเส้นที่ขีดไว้ชัดเจนว่าคนนี้จะเข้าถึงได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย จังหวะชีวิตกำลังจะเปลี่ยนนะคะสถานการณ์ที่ตอนนี้อาจจะดูนิ่งๆ ดูไม่ใส่ใจหรือว่าห่างๆกันไปในบางคู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยคือความสัมพันธ์คุณและเขาจะไม่ได้นิ่งตลอดนะคะโชคชะตากำลังหมุนให้วนเวียนกลับมาคุยกันนะคุณสองคนนะคะมีความผูกพันอยู่ แต่จะกลายเป็นของกันและกันจริงๆไหมเนี่ยขึ้นอยู่ที่ว่าจะผ่านบททดสอบไปได้จริงๆไหมนะคะคือตามหน้าไพ่นะคะ คุณสองคนมีใจให้กันนะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะราบรื่นเลยนะ มันมีอุปสรรคหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของอุปสรรคในเรื่องของระยะทางนะคะ แล้วก็หลักๆเลยเนี่ยเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับความคิด ความสับสน ความไม่มั่นใจของตัวเขาเองนะคะ คือ Wheel of Fortune เนี่ยคือโชคชะตาจะจัดสรรให้คุณและเขาเนี่ยได้มาเจอกัน ได้คุย ได้เคลียร์นะคะ คือจะสร้างสถานการณ์ขึ้นมาให้คุณและเขาเนี่ยมีโมเมนต์ที่ได้ต้องใกล้ชิดกันนะ ได้เปิดใจเคลียร์กันจริง ๆนะคะ แต่ว่าจะคบหรือว่าจะไปต่อเนี่ยขึ้นอยู่ที่คุณสองคนนะคะว่าคุณและเขาเนี่ยจะเลือกกันและกันไหมนะคะ แต่แน่นอนว่าตามที่ไพ่สื่อเนี่ยก็คือเขารักคุณนะคะ เขายังโฟกัสอยู่ที่คุณ ยังโฟกัสอยู่ที่ความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ อุปสรรคนะคะ ตามหน้าไพ่นะไม่ได้เป็นคนอื่นหรือว่าตัวบุคคลเสมอไปนะ ที่ชัดเจนมากๆเลยนะ คือมันเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับใจของเขาเองค่ะ เหมือนที่บอกตัวเขาเป็นคนที่ยังคิดเยอะอยู่ ยังไม่ได้มั่นใจ ยังไม่ได้ตัดสินใจเด็ดขาดในตอนนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็ยังคุยยังมีคุณอยู่ยังดูแลใส่ใจกันแบบนี้อยู่ ถึงแม้จะฟอร์มจัดแต่ก็รักคุณนะคะ อาจจะยังไม่ได้แบบ พูดขอเป็นแฟนเต็มปาก แต่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็เหมือนแบบว่าคุยคุยกันดูดูใจกันอยู่นั่นเองนะคะ เพราะว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะพอสมควรเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ คือเหมือนตัวเขานะมีความรู้สึกที่อยากค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คือเหมือนอยากค่อยๆ สร้างความสัมพันธ์นี้ให้มันแบบเป็นความรู้สึกที่มั่นคงนะคะ คือลึกๆนะเขารู้นะคะ ว่ายังไงโชคชะตาของคุณและเขาเนี่ยยังไงก็ต้องกลับมาเจอกันนะ ยังไงก็ต้องได้วนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่นะคะ เขาคนนี้นะเคยผ่านความเจ็บปวดมานะคะด้วยสามดาบนะคะ แต่เขาก็ยังอยากที่จะเป็นคน คือยังอยากมีคุณอยู่ แล้วก็อยากเป็นคนที่คุณภูมิใจในตัวเขามากๆเลยนะคะสี่ถ้วยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่มันเป็น ความรู้สึกที่มีคนอะ มาหยิบยื่นให้เขานะ มีโอกาสเข้ามาแต่เขาไม่ได้เลือกนะคะ เขาไม่ได้สนใจตรงนั้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่อยู่นิ่งๆ ยังไม่ได้โฟกัส ยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักนะคะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดใจยากแต่เขาก็ยังโฟกัสที่คุณนะ แต่ก็ไม่ได้เด่นในเรื่องของการที่แบบ โฟกัสความรักเป็นหลักนั่นเองนะคะ แต่ว่าถามว่าเขาอยากบอกอะไรคุณเนี่ย ก็คือตัวเขานะก็มีความรู้สึกที่ คิดถึงคุณนะนะคะอยากบอกรัก อยากบอกความคิดถึงนะคะ แต่ก็ยังมีความสับสนอยู่ แล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาล่ะนะคะ ถ้าเขายังคิดมากแบบนี้จะลงเอยยังไงนะคะ King of Swords นะคะ ต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมานะคะ ถ้าเกิดว่าได้กลับมาคุยเคลียร์กันอีกรอบหนึ่งนะคะต้องพูดกันแบบเปิดอกนะคะ เปิดเผยความรู้สึกหรือว่าคุยกันตรงๆนะคะ Queen of Cups Ten of Coins นะคะ Seven of Cups นะคะ แล้วก็ แปดไม้นะคะ ตามหน้าไพ่นะคะถามว่าจะลงเอยยังไงนะคะ ราชาดาบเนี่ยสื่อชัดเจนมากๆว่าต้องคุยกันแบบมีสติตรงไปตรงมาเหมือนที่บอกค่ะ คนสองคนนะคะรักกันมากๆ มีความเข้ากันได้ มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะถ้าปรับเข้าหากันได้จริงๆเนี่ยก็คือต่างคนต่างมีใจ ต่างคนต่างรู้สึกตรงกัน ถ้าปรับอีกนิดนึงนะคะ แบบเปิดใจพูดคุยกันตรงๆมากขึ้นเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะจะไปได้ไกลมากๆเลยนะคะ คือเหมือนคุณก็เข้าใจเขา เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น เขาก็เข้าใจคุณในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะลงเอยเป็นครอบครัวได้เลยนะ เพราะว่า10เหรียญนะมันเป็นความมั่นคง การอยู่ด้วยกัน การอยู่ร่วมกัน การใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนั่นเองนะคะ ความรู้สึกนะมีแต่ต้องผ่านอุปสรรคนะคะ อุปสรรคความสับสนนะ Seven of Cups อาจจะเป็นตัวเลือกหรือว่าความสับสน ในใจของเขาเองนะมีตัวเลือกมากมายเข้ามานะถ้าผ่านอุปสรรคตรงนี้ได้ มีโอกาสอยู่ด้วยกันแบบเป็นชีวิตคู่ได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่เข้ามาไม่ใช่ตัวบุคคลนะคะ แต่เป็นความสับสนคิดเยอะในใจของเขาเองนะคะ ถามว่าตัวเขาเนี่ยอยากจะบอกอะไร เปิดไพ่มาทั้งหมดนะคะเขาอยากบอกว่าเขารักคุณนะคะยังอยากมีคุณอยู่นะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ แต่ว่าก็ขอเวลาคิดแล้วก็คือเหมือนคุยกันไปแบบนี้นะคะ อยากให้คุณเข้าอกเข้าใจเขาแบบนี้ต่อไปนะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ อยากให้จับมือกันไปนะคะ จนไปถึงสถานะที่มันจริงจังนะคะ คือเหมือนเขาอยากให้คุณอยู่เคียงข้างเขาในวันที่เขาน่ะสับสน ถึงแม้ว่าเขาจะฟอร์มจัดแต่เขารู้ว่าคุณนะยังไงคุณก็เข้าใจในตัวเขา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดนั่นเองนะคะ เขาก็อยากบอกคุณนะคะว่า อยากให้เข้าใจแบบนี้ต่อไปนะ แล้วก็เขารักคุณแล้วก็เขาก็คิดถึงคุณนะคะ ถ้าคุณผ่านอุปสรรคทั้งหมดได้นะ8ไม้นะเหมือนที่บอกค่ะความสัมพันธ์จะก้าวกระโดดไปแบบรวดเร็วมากๆนะคะ มีโอกาสที่จะได้ลงเอยนะคะเป็นชีวิตคู่นะคะ10เหรียญมีความมั่นคง ชัดเจนจริงจังแล้วก็จริงใจรักกันมากๆเลยนั่นเองนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะเจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ